ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าตลอดช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมากลุ่มโรคไม่ติดต่อ NCD เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยเลยค่ะ โดยมีคนไทยป่วยเป็นโรค NCD ถึง สิบสี่ ล้านคน และเสียชีวิตปีละกว่า สามแสน คน โดยคาดว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปีเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ในประเด็นในเรื่องของโรค NCD กับคุณหมอบัญชาแดงเนียมค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะพูดถึงโรค NCD นี่เราพูดกันหลายเทปมากๆเลยนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยก็เป็นกันเยอะนะคะ ส่วนมากมักจะเป็นโรค NCD นี่มีอะไรบ้าง แล้วคนไทยเป็นอะไรมากกันที่สุดคะ
เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับก็มีเวียนเวียนกันระหว่างเบาหวาน
ค่ะ
นะครับโรคหลอดเลือดก็คือเกี่ยวข้องโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและก็มะเร็ง
ค่ะ ค่ะ อืม มากันแบบว่าแสนสู
แล้วก็มีถุงลมโป่งอีกนิดนึง
สูสีกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
พวกโรค NCD เนี่ยเกิดจากอะไรอะคะ
คือเราต้องพูดถึงความเสื่อม
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนี่คือความเสื่อมของตับอ่อน
ค่ะ
โรคหลอดเลือดหัวใจก็ความเสื่อมของเส้นเลือดนะครับเกิดความเป็นตะกรัน
ค่ะ
เกิดความกระด้าง ความแข็ง ความเสื่อมนั่นเอง ถุงลมโป่งก็ความเสื่อมของหลอดลมถุงลมนะครับ แล้วก็มะเร็งก็คือเป็นเรื่องของความเสื่อมของเซลล์ แต่เซลล์ไปตอบสนองด้วยการแบ่งตัวผิดปกติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความเสื่อมของภูมิต้านทาน
อืม
เป็นความเสื่อม
ซึ่งอาจจะเกิดจากวัย แล้วก็พฤติกรรมใช่ไหมคะ
คือในวัยของเราเนี่ยเราเสื่อมอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าทุกวันนี้เราเสื่อมก่อนที่จะถึงวัยอันควร
อืม ค่ะ
เกิดจากอะไร เกิดจากพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เรากินเข้าไปง่ายๆสั้นๆเลยถ้าย่อยได้
ค่ะ
คืออาหาร ถ้าย่อยไม่ได้เน่า แล้วร่างกายก็จะดูดซึมสารพิษเข้าไป ภูมิต้านทานเราก็ต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้านการอักเสบคือสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เราเคยได้ยินกันคำว่า
ค่ะ
antioxidant
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกอาหารที่เหมาะกับร่างกายของเรา
ค่ะ
วิตามิน หรือการที่เราทำการล้างพิษ
ค่ะ
ก็จะช่วยต้านการอักเสบได้ เพราะว่าการล้างพิษเนี่ยก็คือเอาพิษออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด
อื ม อืม การล้างพิษในแนวของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย การล้างพิษนี่เขาต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็มีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างพิษสารพิษโลหะหนักออกจากร่างกายนะครับ
ค่ะ
ล้างลำไส้หรือทำ
ค่ะ
colon hydrotherapy
ค่ะ
นะครับ หรือการขจัดพิษออกจากระบบน้ำเหลือง อย่างเช่นการทำนวดลิมฟาติก
เป็นยังไงคะลิมฟาติกคือนวด
ก็คือเหมือนเหมือนนวดแต่เหมือนนวดอโรมาแต่นวดเบาๆให้กระตุ้นระบบน้ำเหลืองให้ไหลเวียน
นวด อ่า ค่ะค่ะ
ขับพิษออกอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อาหารสิ่งที่เรากินเข้าไป มองนิดนึงว่ามันเหมาะกับเราไหม
ค่ะ
นะครับ อาจจะกินตาม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะคุณหมอคะ
อ่า เหมาะสมผมแบ่งเป็นสามกรณีคือหนึ่งชนิดเหมาะสมชนิดเหมาะสมก็ว่ากันไปตามกรุ๊ปเลือด
ว่า ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนตรวจเลือดแล้วว่าอะไรไม่เหมาะก็อย่าฝืนไปกินนะครับ เพราะมันจะไม่ย่อยแล้วมันจะกลายเป็นพิษกับร่างกายแล้วก็เวลาที่รับประทาน
อืมค่ะ ค่ะ
เราย่อยดีที่สุดตอนเช้า
อืม
เราก็ต้องกินอาหารเช้าให้เต็มที่
ไม่เกินกี่โมงคะ
เก้าโมงครับ ทีนี้ก็อาจจะมาเติมวิตามิน
แล้ว อ่า
อ่า
สมมุติบางคนนี่แบบอาจจะดูแลตรงนี้แล้วยังมีการอักเสบในร่างกาย การเติมวิตามินนี่เราต้องเติมวิตามินยังไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่คนก็แล้วแต่สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องมาปรึกษาหมอที่มีความรู้ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่าเวชศาสตร์บูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็จะเรียนรู้มาว่าวิตามินอะไรเหมาะกับใครอย่างไรมาล้างพิษใครที่จะเหมาะกับการล้างพิษใครที่จะเหมาะกับการทำคีเลชั่นล้างลำไส้หรือให้วิตามินใดๆในสูตรใดๆอันนี้
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วแต่ต้องตรวจร่างกายก่อนตรวจสุขภาพก่อนตรวจเลือดก่อน
ต้องตรวจ อ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะการดูแลสุขภาพนะคะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยห่างไกลจากโรค
นะครับ
เอ็น ซี ดี หรือเรียกว่าโรคเรื้อรังแบบไม่ติดต่อนั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอบัญชามากเลยนะคะขอบคุณค่ะ